เฮ้ยแก นี่อะไรอ่ะ น่ากินอ่ะทำไงอ่ะ
แก นี่คือลิ้นจี่ อินเลิฟ หลังฉันจ้า
กินเหรอ
ทำก็จะมี อันนี้จะเป็น
นี่อะไรเอ่ย
อะไรนะ อะไรวะ
เยลลี่แก เยลลี่อืม
เออใช่ใช่เยลลี่สีฟ้านิดนึง แล้วก็อันนี้จะเป็นผง
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นผงวุ้น
ผงวุ้น อ๋อ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะที่บ้านใช้ประจำอยู่แล้ว น้ำลิ้นจี่ Pigeon
อืม
แล้วก็ผลไม้กระป๋อง Pigeon brand
อ่า
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
ฉันกินประจำเพราะว่า
หรอเออฉันไม่ค่อยได้
อร่อยคุณภาพเกรด
ทาน
A ราคาประหยัดไอ้เหี้ย
โอเคเฮ้ย
ยอดเลยแหละแก ทำยัง
ทำไงต่ออ่ะ
ก็นี่ง่ายๆ
เริ่ม
เดี๋ยวแกช่วยเทน้ำนิดนึง
โอเค
นี่เทใส่นี่เลยแก
เทใส่หมดเลยนะ
เทเลยเปิดง่ายๆ เปิดง่ายๆเพราะว่าเขามีเนี่ย
อืม เทใส่เลยนะ
ตัวเปิด ใช่แล้วก็ นี่ที่สำคัญจะต้องผลไม้กระป๋อง Pigeon นะคะ แม่ฉันนะชอบมากเลยแบรนด์นี้นะ
อืม
มันเป็นแบรนด์เดียวกันกับนกพิราบด้วยนะแกนี่ไง เพราะว่าเนี่ยฉันดูตามโลโก้อะ
ใช่ไหม อ๋อ ต้องเป็นของเขาแบบว่ามาโดยตรงเลยเนาะทั้งทำเป็นน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยโอเค
ใช่ เห็นปะ ลูกก็โตอ่ะลูกแบบโอ้โหลูกใหญ่อ่ะ
อืม อ่ะ เทเสร็จแล้วไงต่อ
อันนี้ก็ต้องเทน้ำลิ้นจี่
เอา อ๋อ
เอาน้ำมาด้วย
เอาน้ำลิ้นจี่ใส่เข้าไป อืม อ่า
นี่ผงวุ้นใส่นะ
ผงวุ้นใส่ในน้ำนี่เลยเหรอ
นี่น้ำใส่ช้อนหนึ่ง
อืมใส่ประมาณเท่าไหร่หนึ่งช้อน
ก็ถ้าทำนะ ถ้าน้ำลิ้นจี่หนึ่งกระป๋องนี่หนึ่งกระป๋องใช่ป่ะหนึ่งช้อน
อือหือ อ๋อ สัดส่วน
ก็ดูก็ได้แกพอดีนี่หนึ่งช้อนพอดี
อือหือ ใส่เข้าไป
นี่แล้วแกก็คนเลยนะ
ละเอียดละเอียดแบบว่าละลายไปใช่ไหม
แกพอมันละลายเสร็จแล้วนะ เราก็ไปต้มในหม้อร้อนๆก็ได้
อ๋อ ต้องใช้เวลานานปะที่ต้มอ่ะ
ก็ให้มันร้อนอ่ะ
อ๋อ ให้มันร้อนโอเค
ให้มันร้อน
เออ เฮ้ยแกต้มเสร็จแล้วทำไงต่ออ่ะ
แป๊บหนึ่งนะแกวางเลย
โอเค อ่ะโอเค
เรามาช่วยกันตกแต่งดีกว่านี่เลย
เออเริ่มเลยใส่อะไรก่อนเนี่ย
แล้วแต่ใส่อะไรก็ได้เพราะว่ามัน
อ๋อ ให้มันแบบว่าสีสันสวยงามใช่ไหมอะไรลิ้นจี่วาง
ให้มันดูสวยไง ลิ้นจี่เห็นไหมของ Pigeon นะจ๊ะ
โอ้ใหญ่มาก
ลูกก็ใหญ่ค่ะ
เนื้อแน่นแบบว่า อือหือโอ้
นี่วุ้นผสมกับน้ำลิ้นจี่ของเรานะจ๊ะให้สวยงามอย่างเดียวอร่อยด้วย
วุ้นผสมกับน้ำ สวยด้วยอร่อยด้วยมีคุณภาพด้วยอ่าฮะ
create ด้วยนะ เรียบร้อยแล้วจ้า
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
เป็นไงบ้าง
ดูดิ
พอจะให้คนพิเศษได้ไหม
ได้เลยอย่างเงี้ยโอ้โห
แล้วก็อย่า
ปลื้มเลยอ่ะจะฉันเป็นแฟนอ่ะเหมาะเนาะเหมาะกับเทศกาลวาเลนไทน์ดูสิตั้งใจทำแบบน่ากินอ่ะ
ไม่จำเป็นต้องแฟนก็ได้นะคะทำแล้วก็เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได
ใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่ ใช่สำหรับแบบว่า
้
คนที่เรารักอะไรอย่างงี้เนาะแบบว่าเราลงมือ่ทำเองชิมได้ปะชิมนะชิมนะ
ใช ก็ได้ อ่ะแกลองชิมดู
เปรี้ยวอมหวานนะอร่อยนิ่มมาก
นี่แหละ ที่บ้านเลยต้องใช้แบบผลิตภัณฑ์นะผลไม้กระป๋องเราก็ต้องใช้
อือหือ
Pigeon brand เท่านั้นนะจ๊ะ
ผลไม้พีเจียน อร่อย คุณภาพเกรดเอ ราคาประหยัด ไอ้ยะ